เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งว่าแบรนด์รถจีนที่ยิ่งใหญ่ติด top 3 อย่างแบรนด์ Geely ทำไมมาถึงไทยล่าช้าแบบช้ามากๆจนถึงที่สุด และการมาของ Geely เองก็แปลกมากเหมือนกันก็ไม่ใช่น้อย ถ้าดูแต่ยอดผลิตรถยนต์จากรายใหญ่ในจีนเนี่ย เราก็นับว่า Geely Group น่าจะถือว่าเป็นอันดับ 3 ต่อจาก SAIC แล้วก็ BYD ด้วยยอดการผลิตประจำปีสูงถึง 2.5 ล้านคัน ซึ่งยอดผลิตที่เห็นอยู่นี้ก็รวมทุกเครือของ Geely แล้ว ก่อนที่เราจะเท้าเนื้อหากัน ย้อนกลับไปยังปี 2008 ถึง 2009 Geely ก็เกือบจะโลดแล่นในตลาดบ้านเราแล้วนะครับ ตอนนั้นยนตรกิจคอร์ปอเรชั่นอยากจะทำตลาดรถยนต์แบรนด์ Geely เป็นอย่างมาก สมัยนั้นอวดโฉมในงานมอเตอร์โชว์ด้วย GKCK เท่าที่เราจำความได้นะครับ ผมเคยดูจับคันจริงแล้วเนาะ จำได้ว่ากระแสเงียบกริบเลย เพราะว่าดีไซน์ภายนอกดูไม่ค่อยเข้าตาคนไทยเท่าไหร่ แถมเล่นไฟหน้าถั่วเหมือนกับรถเยอรมันบางยี่ห้อด้วย ก็สรุปนะ สมัยนั้นรถจีนรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยน่าพิสมัยเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับรสนิยมของคนไทยสมัยนั้น เวลานั่งรถจีนยุคนั้น ยุคก่อนปี 2010 เนี่ย กลิ่นพลาสติกก็ไม่พึงใจเอามามากเลย จากนั้นไม่นานจีลี่ก็ไม่ได้โลดแล่นในเมืองไทย เอาตรงๆว่าคิดดีแล้วที่ไม่มาไทยครับ ฮ่าฮ่า แต่กาลเวลาผ่านมาเนิ่นนานจนถึงปี 2024 เวลาเปลี่ยนใจเปลี่ยนพัฒนาการก็ต้องเปลี่ยน เมื่อล่าสุดจีลี่ประกาศลุยตลาดเมืองไทยแน่นอน พร้อมตั้งบูธที่ Motor Expo 2024 จัดเต็มจัดพิกัดแน่นอนครับ คำถามคือทำไม Geely Auto มาไทยช้ามาก ทั้งที่รัฐบาลไทยเปิดนโยบาย EV 3.0 จนถึง 3.5 มาเนิ่นนาน 4 กว่าปีแล้ว น่าจะเป็นเพราะว่า Geely เพิ่งลงทุนใหญ่ในโปรตอนแบรนด์แห่งชาติมาเลเซียในปี 2017 Geely ลงทุนในหุ้นของโปรตอนได้สัดส่วน 49.9% เพื่อหวังกอบกู้ธุรกิจโปรตอนให้กลับมาพลิกฟื้นมีผลกำไรที่ดีงาม ถ้าให้พูดภาษาบ้านๆเลยก็คือโปรตอนเวลานี้มันก็คือเอารถจีลี่มาแปะตรากันขายแล้วสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับ แถมยังได้ฐานการผลิตที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากๆด้วย ถ้าหากลงเงินลงทองกับสาขามาเลเซียแล้ว จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมจีลี่จะต้องคิดหนักมากๆในการลุยเมืองไทย ถ้ายิ่งจะคิดสร้างโรงงานในไทยเพื่อสนองนโยบายบางอย่างของรัฐบาล ไม่คิดมากเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับ เอาล่ะ เมื่อดูจากฟอร์มจีลี่ในวันนี้ น่าจะเอาจริงเอาจังกับตลาดเมืองไทยอยู่ไม่น้อย อย่างน้อยจีลี่ก็ได้คุยกับ BOI เรื่องการผลิตรถยนต์ในประเทศไทย และจะต้องเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในเครือพร้อมกันทั้งหมดที่ Motor Expo 2024 คำถามที่ว่าคือ Geely Holding จะเป็นมวยอันดับ 3 จากประเทศจีน แล้วถ้าเทียบกับ BYD ล่ะ BYD ก็ถือว่าเป็นอันดับ 2 เหนือกว่า Geely แน่นอนล่ะครับ คำถามคือ Geely จะสามารถสู้กับ BYD จนสามารถเป็นมวยที่สูสีหรือว่าจะชนะ BYD ได้หรือเปล่า คำตอบคือขึ้นอยู่กับฟอร์มของโรงงานผลิตในประเทศไทยเท่านั้น จะลงทุนยิ่งใหญ่แบบเต็มตาเหมือนกับ BYD หรือเปล่า ซึ่งนั่นหมายถึงอนาคตของการผลิตรถยนต์ในไทยทั้งหมด 20 ปีขึ้นไป และที่สำคัญ line up รถยนต์มีความน่าสนใจหรือตอบสนองลูกค้าชาวไทยได้ดีแค่ไหน โจทย์นี้หินมากๆ เพราะว่า BYD เองถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าทั้งชาวไทย ด้วยตัวแบตเตอรี่ EV แล้วก็ Plug-in Hybrid แล้ว Geely ล่ะ จะเอาอะไรมาชนะ BYD นี่แหละคำตอบสำคัญ ถ้าจะเอาชนะยอดขายจริงๆ มันต้องเอารถโดนๆเข้าสู้ครับ ในช่วงตลาด EV ในไทยกำลังอ่อนแรงลงอย่างนี้ อย่างน้อยนะ Geely ก็เปิดตัวด้วยความสดใหม่ ความน่าสนใจ อย่างน้อยกำลังก็น่าจะเทไปที่ค่ายรถใหม่มากกว่า Geely ตัวที่น่าจะเป็นตัวกันชนออกมาสู้กับ BYD ตรงๆในช่วงแรก เรากลับมองว่าไม่ใช่กระบะริดาร่าแน่นอน เพราะกระบะพื้นฐาน MPV ขนาดใหญ่ โมโนคอกยังไม่ใช่รถกระบะที่ตอบโจทย์คนไทยได้ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว รุ่นที่ Geely จะเอามาชน BYD ก็คือ Geely Galaxy E5 Geely Galaxy E5 หรือขายในไทยชื่อ Geely ex5 เป็นรถ EV ขนาด C segment SUV สดใหม่มากๆ เพราะเพิ่งเปิดตัวในตลาดโลกกลางปีนี้ ถือเป็น Geely คันแรกที่พัฒนาเพื่อจุดมุ่งหมายการส่งออกเป็นหลัก เราจึงได้ใช้กันครับ เนื่องจากมีเวอร์ชันพวงมาลัยขวาตีตลาดยุโรปและออสเตรเลียด้วย Geely ex5 เป็นรถที่พยายามพัฒนาเพื่อตีตลาดกับ byd atto 3 โดยตรง แต่ขยายขนาดมิติตัวถังใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อย ดีไซน์โดยรวมจะมีความคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นบุคลิกทั้งคัน และเส้นสายต่างๆ ที่ชวนให้นึกถึง BYD อยู่บ้าง ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 218 แรงม้า แต่คุยว่าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ 6.9 วินาที นอกจากยังนำเสนอเทคโนโลยีทันสมัยแล้ว พวกเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี Cell to Battery และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำถึง 0.269 และอีกรุ่นที่จะต้องเข้ามาเพื่อ fight ด้านยอดขายและต่อยอดอนาคตของจีลี่เมืองไทย คือ รถเล็กที่ต้องสู้กับ byd Dolphin ตรงๆ นั่นมีชื่อว่า Geely Geomi ซิงหยวน EV Subcompact EV ที่มาทีหลัง แต่ก็ดูมีจุดเด่นจุดขายที่พยายามสู้กับ byd Dolphin มากมายกว่าที่คิดนิดนึง เรียกสั้นๆว่า Geely ซิงหยวนครับ ถือว่ามีรูปร่างหน้าตาสวยงามตอบโจทย์คนไทยแน่นอน มันดูมีความสปอร์ตแบบ cute ๆไม่น้อยเลยครับสัดส่วนตัวรถมนๆ โดยสื่อมวลชนหลายท่านเนี่ยก็คาดการณ์ว่าดีไซน์ของรถคันนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Smart #1 ซึ่งเป็นรถที่ทาง Geely ร่วมทุนพัฒนาด้วยเช่นกัน จุดเด่นของรถคือพื้นที่วางขาตอนหลังมหาศาลสุดๆครับ ภายใต้ขนาดตัวถังเล็กกระทัดรัด แต่ข้อเสียของมันคือ ด้วยความที่พัฒนาเพื่อการเดินทางในเมืองเท่านั้น จึงมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่แรงมาก มีแค่ 2 ทางเลือก ก็คือแบบ 79 แรงม้าและ 116 แรงม้าเท่านั้น รองรับระยะทางวิ่งได้แค่เพียง 310 จนถึง 410 กิโลเมตร โหมด CLTC ดูแล้วจุดเด่นของรถก็ดูไม่มากมายเท่าที่คิดนะ น่าจะเป็นเพราะว่าต้องทำราคาจำหน่ายต่ำสุดในจีนแค่เพียง 500,000 บาทถ้วนเท่านั้น มันจึงไม่ได้อัดฟีเจอร์ล้ำยุคเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ติดตั้งช่วยขับขี่อัจฉริยะเลเวล 2 ก็ถือว่าพอแล้วแหละ สำหรับตลาดจีนนั้นติดตั้งระบบปฏิบัติการ Flyme Auto OS ที่เปรียบเสมือนเป็นสมาร์ทโฟนติดล้อ พร้อมแผนที่ดิจิตอลพัฒนาโดยอาลีบาบา มีฟังก์ชันนับถอยหลังไฟแดงให้อยู่บนจอเลย เท่าที่ดูเนี่ย รถคันนี้ขายหน้าตาขายดีไซน์ขายสีสัน มากกว่าจะขายความล้ำ ให้พูดตรงๆว่าตลาดรถ EV ในไทยขนาดเล็กเนี่ย มันแทบไม่ค่อยมีใครอยากขายสักเท่าไหร่เลยนะ แปลกไหม น่าจะเป็นเพราะว่ายิ่งค่ารถขายรถ EV ขนาดเล็กราคาต่ำที่ถูกมากเท่าไหร่ ค่ารถจะยิ่งหากำไรจากรถกลุ่มนี้ได้ยากมาก แต่มันก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับ ถ้าจีลี่อยากใหญ่ในไทยบางทีอาจจะต้องเอาตัวนี้เข้ามาขาย และด้วยความที่ Geely ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ เอามาขายก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ เราจะต้องจับตาดูว่า Geely จะมีกลยุทธ์เด็ดพรายที่จะสู้ BYD ได้อย่างไร บริษัทใหญ่กับบริษัทใหญ่มาสู้กันเนี่ย มันก็ดูน่าจับตาไม่ใช่น้อยไม่ใช่หรือครับ